สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สี่เดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันจันทร์เนาะจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้าผลของวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวัน วันศุกร์เนาะจ้า สำหรับรอบเช้าห้ากับสี่วิ่งลูดจ้าผลของรอบเช้า บนออก ศูนย์แปดศูนย์สำหรับบนนี้พลาดไปเนาะจ้าสองตัวล่างออกสี่หก สี่หกแนวทางของเฮา จับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมาสี่หกเนาะจะจับคู่ให้สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สองสี่ห้าสี่สามมาสี่หกเนาะจ้ามาเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้ะสายวิ่งสายลูดนำไปวิ่งไปลูดตรงตรงเนาะจ้ะสี่หกรอบเช้าสองตัวล่างจ้ะสำหรับรอบบ่าย รอบบ่ายหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดพ้นกับพลาดไปเนาะจ้ะศูนย์หกสองสองแปดสำหรับเด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์ของเฮาอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะ สายวิ่งสายลูดยินดีด้วยเนาะจ้ะรอบเช้าสี่หกตรงตรงจ้ะสายจอมือนี่พลาดไปจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาตามกันต่อรุ่นกันต่อกับนิเคอิของวันจันทร์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า แนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าเป็นเพียงแค่ แนวทางจ้าสำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ เจ็ดกับหกโอ้โหมื้อนี้ อ่ะแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลเนาะจ้ะสำหรับสายหุ้นของเฮาจ้ะ รอบเช้ากับรอบบ่าย เจ็ดเจ็ดหกหกนะขอติดเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ รอบเช้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่หกเจ็ด หกศูนย์ หกแปด หกสี่หกสอง หกสาม สำหรับรอบบ่ายเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สำหรับ รอบรอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะจะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาจับใส่กันเบิ่งได้เนาะจะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจะอย่างเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจะถ้ามักถ้าชอบเนาะจะก็ สลับใส่กันได้เนาะจะสบายเพราะมือนี่คือเด่นตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะจ้ะ สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกหกเจ็ด หกศูนย์หกแปด หกสี่ หกสอง หกหนึ่ง อย่างหกหนึ่งกับหกสามเนาะจ้ะรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบสลับใส่กันได้เนาะจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้ะ รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ หกแปดหกสอง เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ หกสองหกสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่จ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าคำเรียกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า